บอกตัวเองว่านอนนอนนอน แล้วมันก็ไม่นอน
รส กับข้าวกองถ่ายมันรสจริงๆทุกคนอร่อยมาก
ไอ้ตรงที่เก็บหมดแล้วใช่ไหม อยู่ตรงน้ำด้วย
แล้วที่เราที่ขับไปที่กลาง
พูดล้านรอบแล้วเรื่องนี้พี่เพชรไม่ได้เป็นผีค่ะโอ๊ย
ทำไม
หมู่บ้านโคกะโหลกพี่เพชรเป็นผีเรื่องนี้เป็นนางเอก
ลงมีก็ลำบาก
แต่ตอนนี้ที่คุยที่เดียวนี่หนูก็เที่ยวที่โทร ที่จาน
อะไรนะ
จาน
จานไม่พอจานขาดเยอะมาก
จะให้กูเป็นผีให้ได้
24ใบ ถ้ามีเพื่อนที่เขาโทรมาส่งให้หนูนะหนูไปรับเอา มาแล้วไข่เจียว คนเดียวเหรอคะ
มันมีความผิดพลาดในน้องเขาก็ผิดอยู่แล้วอะไรเนี่ย
เอาเลยครับ
ไอ้น้องสองคนเมื่อกี้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ ไม่ต้องทำแล้ว ไม่ต้องเข้ามา
ทำไมหนูเป็นคนแบบนี้ด้วย นะ
น้องมันไม่รายงานตัวเลย
ไม่ใจนะกับแม่แหลูกฮะ
ทำไมบางชาย
ไม่งั้นโมนี่นะ
วายบางชาย
อดข้าวหนึ่งมื้อไปเลย
วายบางชายอ่ะ
โมอดข้าวหนึ่งมื้อไปเลยนะโม
ไม่เป็นไรข้าวเช้ามีอยู่
อ๋อมีตัวเลือกแล้วใช่ไหมใช่สิ ใช่สิ ใจเย็นอยู่ไหมน้อง
มีแค่นี้
ไหนไม่รับงาน
น้องมี
หนูรู้จักคำนี้ไหมลูก
ก็เป็นได้ยาว
เขาขอร้องให้มารับอะค่ะ
สะพานไข่สีขาวใช่ไหม
เขาโทรแล้วโทรอีกอะค่ะ
ไข่
ผู้กำกับโทรหาเองอะค่ะ จบไหมคะ ผู้กำกับโทรหาเอง2 รอบค่ะ เลิศๆแบบมั่นๆค่ะ
เอาของเดิมใช่
น้องประมูลได้ไหม
ไม่ใช่ไอ้เหมือนเดิมอ่ะของเหมือนเดิมอ่ะ
มันไม่มี
ไอ้ที่เราวางอยู่นั่นไม่ใช่เหรอ
ไหนอ่ะ ไม่มีฝาปิด
อ๋อ
ฮะ น้ำตาลนี่ไงอยู่บนโต๊ะเนี่ยคืออะไร เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูมือ
น้ำตาลทราย
เนี่ย ทำไมมันไม่กิน ตรงน้ำตาลเชื่อม
มื้อเช้าลูก
พี่เน่ง
ลงข้าว
รอที่ก็ได้ลูกอ่ะไม่ต้องเดินไปไกล
มื้อเช้าเลิศๆค่ะ
ครับ
ตัวเนี้ย ตัวไหนเกิด
พี่โกติไลฟ์ทั้งวันชีเปิด เขาเปิดช่องเขาลูกเปิดเอนเกจ
เป็นไง
เขาเปิดเอนเกจเลิศๆลูก
กำลังน้ำโดน
เขาเปิด engagement ให้ช่องเขาเก๋ๆแต่งหน้าไปด้วยก็เปิดไลฟ์ไปด้วยให้มันดูเลิศๆดูมีอะไร เข้าใจปะ
ปลาร้า
วันนี้ผัวมาเฝ้าปะ ผัวมาตอนเย็นลูกนัดกันไป5 โมงเย็นค่ะ แรงมากใช้คำว่าผัว แรงสุดๆ สวัสดีค่ะทุกคน
อยู่แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอเลิศดี ผัวหรือผีผัวค่ะผู้หญิงคนนี้มีผัวค่ะ เลิศสุดๆขอบคุณค่ะตอนนี้ร้อนมากอีดอกไม่น่ารีบใส่ชุดเลยร้อนสุดๆ อ่ะขออนุญาตปิดไลฟ์นะลูกจะเข้าไปในกองถ่ายแล้วเขาห้ามเสียงดังโอเครักทุกคน